สวัสดีครับ ผม
ให้
มอสกำเดียว
มาถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายบรรยากาศเลยอ่ะ
วันนี้ จะมาตอดแห
บรรยากาศตรงไหนอ่ะมาเลยมาเลยมาเลย
มาพอกันตอดแหพ่อง ของคนเหนือ
เร็วเร็วเร็ว
ทุกคนก็ได้ครับ ในบรรยากาศในตงในนา
ไม่กดปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องกดครับ เอาเรียนยัง เอาใหม่ครับ
ครับพี่ผม
เอาเลยไปกันทุ่งนา นี่มาตอดแหบ้านๆเข้ามาเลยครับ นี่ตอดแหบ้าน
นี่ครับ ไปดูกันเลยครับ
เราลุ้นไหมเราลุ้นนะครับว่าได้ก่อน
ดูเลยดูต่อเลย ดูพี่ชายทอดแหทอดแห
โอ้มาได้ครับมาได้ครับ
ทอดแห มาได้เหี้ยวครับ
เดี๋ยวไว้ตอนแหเดี๋ยวหลังพอครับ
ทอดแหเร็วลังเขามาครับ
มาเจอเจอมา
ทะลุมาเท้าขี้แพ้มาเท้าขี้ไปเอาวะ
ตอนแหเดี๋ยวหลังพอครับ
เอา
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอา
โอ้
ปาดไม้พร้อมได้หักเรียกแล้วครับ
เกม
เกม
เกมเลย
นี่
เออเว้ย
เอา
แห่เกม
ได้แล้ว
เอาเอาเอา เกมนะ โอ้ บ้านไทยที่ไหนวะ
ทอดแหเร็วลองก็แม่ ได้พี่ชม พ่อแบบ ถ้าว่าหากินพ่อง กินนักละเชาะพ่อง ทอดแจ้งเอาให้อายทอด
เออ อะไรเรือลัง ร้องเกี่ยว
เอาไง
เกม
วิถีชาวบ้านครับ
วิถีชาวบ้านนะ พอซ้อปลาห้องกินนักละแต่ว่าก็กินมะขาม วันนี้ซ้อปลา เดี๋ยวรอคนต่อนะครับคนต่อกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่
ใช่ล่ะ
แหแล้วถ่ายมือแล้วเหรอ
อะไรมึงอ่ะตัวไทยกี่
โอ้ย
แก้มือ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 ครับแก้มือเขาแก้มืออ่ะ ผักแขบก็มีครับวะ
ผักแคบ
ผักแขบก็มีครับ
ผักแคบก็มี ผักบุ้งก็มี
ผักบุ้งก็มีครับ
ที่ไหนหมูครับผักบุ้ง
เนี่ย
อ่าต้นไหน
ของเต้ของเต้ มารู้นะครับก็มีจะได้ก่อน
ได้เหรอเนี่ยมีสาขาแค่ติดหลังนะครับ มาล้างได้โปรโมทเถอะ
มาแล้วนะครับ
พี่ตองผมโปรโมทให้แล้วเด้อ สาขาแค่
แห่ฝรั่งไอ้ไปพอตอนแห่ฝรั่งในยูทูบแบบเลยมันแห่ตอน
อ๋อ
โอ้เขาได้จริงว่ะบ้านเขาไปนักแกเนาะ
เนี่ยได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ได้ปลาแล้วครับปลาโค
โอ้โห
ปลาโคครับ ปลาเป็นตรงนี้ ไม่ใช่ปลาตาย
ไม่ได้ที่บนครับโอ้ครับเอานี่
อุ๊บ รู้จักกับ อุ๊บเลยครับ
อะไรเงี้ยไปตัดต่อกันได้ป่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ
ถึงตัดต่อถึงถ่ายมีนี่หมดอ่ะ
อ๋อ
ถึงที่หมดเนี่ย
ผมมาลองน้ำล้างครับน้ำล้นครับน้ำล้นครับ
น้ำล้นน้ำล้นไหนลงไหนมุ พอเลย
โอ้โหสวยงามครับสวยงามครับ
สวยงาม สวยงามพอยังไม่ยิงไงตอนเนี้ย
มือกล้องครับมือกล้องออกมาครับ
มีกล้อง มีกล้องชื่อเฟซมินิมาร์ท
คน ไทยใส่เมียงเมาเนาะ
นะ บอกอู้ละภาษาเมืองอู้เมืองนะอู้ไทยมันปลาแรดติ๊กอะ ปลาแรดไปเมืองติ๊กอะ
โอ้รอบนี้
มันก็จะมีอู้ไทยอู้เมืองหรอ
ผมแล้วผม confirm น่าได้ครับ confirm ครับ
คอนเฟิร์มไว้ได้
น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ปลาเหมือนเดิมครับ
ปลาโคครับ
น่ะเนาะ ผมนึกว่าแล้วปลาคู่
ปลาโคครับ ครับ
ป้าเขาเช็ดบนก่อนไปเช็ดลุมให้หนีไปครับเว้ย
นะ ได้หักเรียกแล้วครับไม่แรงเนี่ยไม่ได้กี่ละ
แรงเงี้ยไม่ได้กินข้าวกินปลากินเล็กกินเพชรแล้วครับมันเนี่ยนะ กินหีเร็วครับ ไอ้นี่ตาหรอตาหรอไม่ตาหรอ
ทัดละกะ
ไม่ได้นะ
ครับแต่
โดนแบน น้องเล่นกล้ามครับ นี่แบบรับตาครับรับตาสอดนี่
ที่ รับตาสอดครับ รับตาสอดออกมา
รับตาสอดมินิมดครับ
สอดจ้ะ มาสอดเดียว
แต่ขาดสมาชิกครับขาดสมาชิกกับคนครับ
เราสมาชิกก็จะได้คือเติมหาสมาชิกเหมือนกันเนอะเพื่อนเจม คือเติมกันนะครับ มาได้มาหนึ่งก็ เข้าพอคลิปนี้เลย
ความคิดถึงหาเพื่อนนะครับ
ความคิดถึงหา เพื่อน เจม
ยังได้ตัวครับ
แล้วก็ คนที่ไม่ได้มา
พี่เต๋อพี่บอลครับ
บอส
พี่หมอนครับ
หมอน หมดเลยครับ
พี่หมอนหน้าเกม
ไม่ได้มา
เอาพี่หมอนหน้าเกมครับ ปล่อยเอานี่ร้องนี่พอครับ
ใหญ่เล็กเลย มีห้าโมละ ก่อนนะครับ
หนานโหแล้วครับหนานโหแล้ว
นะโฮแกงโฮบนดอยโอ้ใช่
อ๋อ
นี่อันนี้คนละ
โอ้
อันนี้ ลูกใหญ่ละ
นี่ธรรมดาลงไม่จำครับ
ครับ
ทอดธรรมดาลงไม่จำครับมันติดแล้วครับ แต่แปลมาหันสักตัวแล้วครับตอนนี้
ครับ
ผมหันถ้าได้แห่ฝรั่งครับ
ฝรั่งมันเป็นได้มันเป็น อย่าง
มันตอดแล้วมันได้ดิ
ไม่ใช่ก็ปามสวกแดกอ่ะ
แปลว่าเขาให้นัก
มันสอดน้ำทะเลใช่
เป็นน้ำมันน้ำทะเลแต่ที่มันแถวกรุงเทพอ่ะที่มันเป็นน้ำเหนียงน้ำหนัก
เขาก็น้ำเมืองเหรอ
น้ำเหนียงครับเขานี่แปลมานักต่อ น้ำหนักครับ ไม่ประโคมแล้วครับตัวมือตัวมือ โอ้เดี๋ยวต้องรับ
ปลาโคครับ
ต้องรับ เดี๋ยวลองกันตั้งลองเส้นลงมอส ระวังโทรศัพท์ตกน้ำครับแม่ครับ
ถูกนะครับ
เดี๋ยวเมานะครับ
เออได้เครื่องนี้มาผมก็ เองนะครับ
เหมือนเดี๋ยวนี้คนเมาแล้วคนเมาถ่าย
รอหายครับ
ลองนี่บอกครับ ไปลองนี่ครับเนี่ยลองนี่หน่อยครับมา
ว่า
โอ้โหติดนะครับ นี่ลองแก้วิศกรรมครับ ไปดูมือไทยนะ กี่ทีแล้วมันเป็นอะ
เจ็ด ประเดี๋ยว
เราลุ้นกับนี่ผมกันนะครับ อย่าลืมซูมโฟกัสนะครับ โฟกัสไอ้แห่นะครับ
โฟกัส
เรามาลุ้นด้วยกันครับ จะได้แห่มันจ๊อกครับ
เนี่ยมันจ๊อก
แห่จ๊อก
เนี่ยขนมจ๊อก
ขนมจ๊อกครับ
ใช่วัดนะครับ
คน
แต่คนเมืองก็ยังหู้ก็เมือง
ไทยสามเมียงเมาเนาะ
ครับ คนไทยกันครับ มันก็อู้เมือง
คนไทยสามเมียงนี่ยังนะครับ
ครับ
ก็บักขามนะครับ
มะขาม มะขามนุต้องกับคืนแล้วครับ
ปะโคครับ
บักโคมแล้วครับ
โอ้
<laughs> เชื่อปะโค
ฝาอยู่ไหนหมดครับเป็นไงน่ะเบย
เขียม
เดี๋ยวหวยท่องคาถาก็มีนะครับก็มีอาจจะได้แน่นอนครับ
ต้องหาครับ
เราเหาะคาถานะครับ รอบนี้พอนะครับ
ใช้วิจารณาในการชมเป็นเซิร์ฟนะครับโอเคครับ
ใช้วิจารณาในการรับชมนะครับ
ครับ
ต้องใช้จักรยานในการรับชม
โอเคครับมาลงน้ำเลยครับ เขาหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งวันนะที่อัตโนนะครับ
จักรยานนะ
มาแล้วครับ
น่าจะโนแล้วครับ
เทคโนโอเคป้าปับ เรียบร้อย
ทำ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 
มีแสงเช้าแสงโมเดลก็ได้ครับ
กล้วยกาก็มีเนอะ
กล้วยกาก็มีครับ
ไทยทุ่งนาเลย
นะส่งครับ
หันมองบรรยากาศรอบๆ
ครับบรรยากาศดีครับแม่แตง เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ บรรยากาศดี น้อยนะครับ
น้องตอมครับบอล
ถ่ายลง TikTok แล้วครับ
อันนี้ไทยอันนี้เป็นอะไรวะ
ทีมงานคุณภาพครับ
แม่คุณภาพทุ่งนาสวยงามครับ เออน้องลง TikTok ลืมไปเว้ย อันนี้ไทย เอาเพลงมามองว่าไทยอย่างนี้เขาดิ
เพลงนี้ดีกันนะครับสู้ต่อไปตำรวจไทยนะครับ
เอออะไรครับ
ฮะ เนี่ยแปลงหน้าแตะหรอ ไม่อย่างได้น่ะ
เอา เออนั่นเอาตอนนี้ไอ้สาวแห่พอมจะได้ไหม
นี่หรอ
เออนี่ก็ได้
โอ้โหเพลงการเมืองถ่ายตอดเหเลยเว้ย
เอาน่ะ
1 2 3
ถ้ามันไข่ถ้าจะบอล่ะ เดี๋ยวอะไรที่อ่ะ
เลยอยู่ไปเกินแกงละจะหมดละ
สต็อปเลย เอาตอนขึ้นบกเลย รอบนี้ใส่ได้ปะ ไอ้มองไอ้หายนะ
ครับ โอ้
เหงาวะ
ไม่น่าขนาด
อันนี้เพลงหนึ่งกี่หรอ
เออมันยังมีเพลงเหรอ เพลงมันหายไปไหนปะ
โอ้ ยังวะ เอาลงล่ะ
ไม่มาค้างอ่ะ
เอาลงเลย
ไม่ต้องเขียนเนาะ ซ้อปลาเนาะ
ได้ก็บอกครู
หาปลา
เนี่ยจะปิ้งกันเหรอ ไอ้มีแม่มาอะไร ทำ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 
โอ้ย
เฮ้ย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 
ครบครับครบ
โอ้ย
ครบครับ
โอ้ยครบเฮ้ย
ครบครับ ครบหลังคนครับ
มาได้เหรอ
ได้แล้วครับ
เปิดเพลงแล้ววะ พี่ว่าได้เหรอ เรา
ได้
ให้หน่อยนะ ไอ้ก็ได้นะพี่พอได้
เปิด
เปิด YouTube เลย ไม่ฟรีนะ <laughs> มันแห้งมาหรอวะ
พอสีท่าละถ้าอย่าฮะ พอใจเฮียมาดินหาสักอย่าง
เล่นมาเล่น
ผมว่าละ
ปลาโคครับ
ที่เป๊ะล้วนๆนะครับ กบแก๊สในกบหลังโคนนะครับเมื่อคืนนะกบหลังโคนแน่ๆ นี่มาเอาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาหาปลาเพื่อความบันเทิงได้มาได้ก็แล้วกันไป แล้วก็คิดถึงเพื่อน นะครับ ถ้าเขาจะแม่กันเป็นมุกเป็นหมู่ครับ ช่วงนี้แม่กัน3 คนตากล้อง1 คน
เป็นที่ปก หาห้องมานั่งไอ้บน ถ้าได้คลิปมันได้แปะนี่มันจะเสียคลิปมันเสีย
เสีย ได้จังแม่งอ่ะ
อันนี้อาจจะได้อยู่อาจจะได้
เอาความบันเทิง
ได้คิปเปอร์ น้ำมันลึกกว่าเนี่ย
ประมาณหมดแนวนะ
ลงงมเลยบอกไอ้อ้ำ
โอ้ได้อยู่แล้วเนี่ย
ได้อยู่ครับ บักกล้วยกาครับ
โอเค
บักกล้วยกาไม่ได้ปลานะครับ
เขาพอสายบุญเหรอ
นะครับ รถนี่ก็โค้งไปโค้งมานะครับมาเอาแล้วครับรถน่ะ
เอารถไป
มาอย่าหมูครับรถน่ะ
ฝากที่ช่องฝากที่ช่อง
ฮะ
ฝากที่ช่อง
ที่ช่องอ๋อ ขอฝากที่ช่องผมด้วยนะครับมอดกำเดียว กดติดตามแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะคลิปตลกตลกนี่พอ อู้เมืองนะตลกขนาดละอู้ไทยอยู่ที่ไหน
ภาษาเขมร
อืม
แบบกันหน่อยกันหน่อยเนาะ
ที่จาก นะ ไอ้ยังมาป่วนให้หรอ ภาษา เขมรนี่เนาะ เพราะว่าเป็นคนเมืองคนเมือง เมี่ยงป่ะเมี่ยงป่ะ อย่างเมี่ยงเมี่ยงก็เจียวอะกะ
มีคนมากวนอยู่อ่ะ
มีคนมากวนนะ ในที่จอถ่ายสดก็ถ่ายสดอ่ะ เพราะว่าเป็นคนเมืองคนเมืองท่านตามแล้วค่ะว่า คนเมืองคนเมือง เมี่ยงป่าเมี่ยงป่าดีกว่า ไอ้แบบเขมรเนี่ยเดี๋ยวนะ มันนี่ไง
คุณเนาะ <coughs> มาลงเนี่ยไม่ลงอ่ะ
มันไม่ลงอ่ะ
ผีผีผี
ไม่ลงเกมนี้
ป่าก็มีเหรอ นายกน่ะมันเดินน่ะ
ไม่รู้นะ เดี๋ยวเกม
ว่าละตัดหอก
โอ้น้อยไอ้ว่าละแปะเว้ย
ไปเหรอ
ได้แล้วครับได้ละได้ละ
ไหนมั่วมาไปแล้ว
ได้แล้ว
ไหนวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยหมดอดแดงไฟไปเลย โอ้ย
ฝากกดติดตามได้นะครับ
โอ้ หมดแดงไฟล้วนๆนะพอเนี่ย
ได้เลย
ได้แล้วครับได้ละ
ตัวแรกครับตัวแรกครับมัน
เดี๋ยวผมลงแน่มั้ย
ไปครับไปครับ
นี่เป็นแปลเหรอ
ประยุทธ์ครับประยุทธ์
โอ้
เดี๋ยวเด้อ
ชูมาชูมา
ได้ครับ
นี่ประยุทธ์นะครับเจ๊เด้อ ช่องบอลเละร้อยละ
บินเนี่ยม่วน ได้คืนนี่นะสักนะเนอะ
มอดกำเดียวนะครับมอดกำเดียว
เอาเลย
ประยุทธ์กับกำเดียว
ผมเกี่ยวเด้อ
อ๋อไม่ต้องไปเฮีย
ผมมีวะ
ไม่เอาประยุทธ์อ่ะประยุทธ์อ่ะประยุทธ์อ่ะไอตัว
<laughs>
เตื้อยตู้เตื้อยเตื้อยนั่นน่ะ
ไหนวะที่มันว่าไม่รู้ไม่รู้นะ
ไอตัวไอประวิตรอ่ะ อะไรอะไร
ผมไม่รู้
ก็ผมไม่ออกอะครับ ก็ผมไม่ออก
เดี๋ยวไปอันนั้นบอกหลังบ้านยายแดงอ่ะ หลังบ้านยายแดงอยู่น้ำห้วย
หลุมบ้านเพื่อนน่ะ ที่มัน มีแต่
มอดกำเดียวฝากช่องครับ
ผมฝากมั้ย
ตากล้อง <laughs> ตากล้องจะกลับแล้วครับ
รถไฟไหม
อัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ตากล้องอย่าปีกละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ก็มีนะครับฝากกดติดตามช่องผมครับ
ที่ช่อง
ชื่อช่องมอดกำเดียวครับ นะครับ